เธอหว่านล้อมให้หลงรัก เธอหว่านรักให้หลงใหล เธอเร่าร้อนเหมือนดังไฟ ฉันคลั่งไคล้ แม่เสือสาวในตาสวย อ่อนระทวย ยามเธอยิ้ม เสน่ห์แรง น่าลองลิ้ม ชิมได้ไหม ขอเพียงสักนิดจะได้ไหม อยากร่วมหอเป็นคู่ใจ ตกตะลึงก็ส่องมองเอวแม่เอ๋ย เย้ายวนชวนให้ฝันละเมอละพันแม่เอ๋ย อยากถูกฉีกเนื้อเป็นชิ้นด้วยมือของเธอ
หลอดไฟระวังหลอดไฟระวังหลอดไฟ ต่อไปหมายเลข 4น้องเชอรี่ เต้นเรียกคะแนนจากกรรมการกรรมการกำลังพิจารณาการให้คะแนน หมายเลขต่อไปหมายเลข5น้องโรซี่ซิลู เพิ่งมาจากเกี่ยวข้าวเมื่อกี้เนี่ย นะแต่งตัวไม่ทันต่อไปหมายเลข6น้องเปิ้ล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  อันนี้คือท่าหนีจากกำแพง ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน หมายเลข7น้องลิซซี่ลูบา อันนี้หาทางกลับบ้านอยู่ <laughs> เจอแล้ว อ้าวหมายเลขสุดท้ายหมายเลข8น้องเค้กฝอยทอง จะยิงปืนใหญ่อย่างเดียวเลย